สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม KAKAHO อีกแล้วนะครับ คนดีคนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา test คอมนะครับ คอมที่ผมใช้เล่นอยู่ประจำเนี่ย ปกติที่ผมไป test ลง mod ต่างๆ อะไรต่างๆ ก็อยู่แต่เซิร์ฟ boxing ไง สคริปต์มันไม่ค่อยเยอะไงครับมันไม่ค่อยหน่วง ก็วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่น roleplay ดูนะว่าสเปคที่ผมใช้เนี่ย มันจะสามารถเล่น roleplay ได้ไหม สเปคที่ผมใช้ก็คือi3 ครับ Gen 10ตัวรหัส F ครับ ก็คือไม่มีการ์ดจอในตัวครับ แล้วการ์ดจอของผมนี่ก็เป็น 750 Ti นะครับ ก็เป็นตัวแบบธรรมดามากนะครับ แล้วก็แรมก็เป็นแรม10เอ้ยแรม8 จิก bus 3,200นะครับ แต่มาจริงแค่ 2666 นะครับ แล้วก็ลงเกมไว้ในฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็คือสเปคเนี่ย ถามว่าเล่นได้ไหม เดี๋ยวผมก็จะมา test ให้ดูวันนี้นะครับ คน on วันนี้ก็ 159 คนนะครับ ใช่ ตอนนี้ผมก็อยู่กระลาดกลางเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ผมอยู่กระลาดกลางเลยนะครับ ไอ้ที่ผมเปิด MSI Afterburner ให้ดูนี่ก็คือ ไอของตัวเกมอะมัน bug ครับ มันตัวเลข delay มากเลย ผมก็เลยต้องโหลดแอปแยกมา มันก็จะรกๆตาหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้ก็แรม VRAM การ์ดจอก็เต็มนะครับ 1.8 เพราะแรมผมมันมี2 จิกไงแรมการ์ดจอ แล้วมันก็ไม่เต็มหรอก มันก็จะเต็มแหละ แต่แรมเครื่องนี่ก็คือเต็มนะครับ ถ้าขึ้น 7 นี่ก็คือเต็มเลย บางคนบอกโอ้เหลือตั้งเป็นจิกที่จริงมันเต็มแล้วนะครับ แต่ว่ามันต้องเหลือให้แบบ Windows ใช้ด้วย ถ้ามันเกินเท่าไหร่นี่แหละ ผมอ่านเจอในกลุ่มอะ80%หรือว่าเท่าไหร่90%นี่แหละ มันจะถือว่าแรมเครื่องเต็มแล้ว ถ้ามีแรม 16 นี่ มันจะกินแรมไปประมาณ10 12 กิกนะ เท่าที่ผมเคยดูอะถ้า
สวัสดีชาว FiveM นะครับวันนี้ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับ FiveM บ้างไหม ถ้ามีก็นี่เลยเฟซผมเองนะผม สามารถทักไปสอบถามปัญหาต่างๆได้นะ และรับแก้ปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับ FiveM ด้วยนะ rate เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้นนะผม ขึ้นอยู่กับความยากง่ายในแต่ละเคสด้วยนะครับ สนใจทักเฟซมาเลย ลิงก์เฟซอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม ตอบไว้แน่นอนนะครับ แก้ไม่ได้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผม แล้วเจอกัน ใครมีปัญหาก็ทักมาเลยนะครับผม รับชมคลิปกันต่อเลยครับ
ใครมีแรม 16 อ่ะ มันก็จะเลื่อนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิด VSync นะครับ ไม่ได้ปิดนะครับ เปิดเป็น VSync 75 Hz นะครับ ตามเฮิร์ตจอนะ ปิดก็ได้แล้ว แต่ว่าการ์ดจอมันจะหมดไง เอ้ย มันจะกินการ์ดจอ ไม่ใช่การ์ดจอจะหมด พอมันกินการ์ดจอเต็มใช่ไหม ผมก็จะนี่อัดคลิปไม่ได้ ถ้าการ์ดจอวิ่ง100อ่ะ อัดแล้วภาพมันจะ lag บางคนบอกทำไมไม่ใช้ CPU CPU ผมมันอัดไม่ไหวนะครับ มันไม่มีการ์ดจอในตัวไง ถ้าตัวที่ไม่มีรหัส CPU ในตัวมันจะไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร เหมือนมันจะมีการ์ดจอใน CPU อะแล้วมันจะอัดคลิปลื่น อันนี้ผมเคยได้ยินมานะ ก็มันดูผล test ครับตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะทำให้ lag คูณ2เลยนะ <laughs> ตอนนี้อยู่กะลาดนะครับ ตอนนี้อยู่เซิร์ฟ Amazing Thailand นะครับเอ้ยไม่มี Thailand ดิ มาดูนะว่ามันเล่นลื่นไหมตอนนี้คน 163นะเวลาเที่ยงอะถือว่าเยอะนะ ตอนนี้ผมกำลังหารถอยู่ตรงนี้คนมันน้อยอะผมอยากให้ไปดูคนเยอะๆใครที่จะซื้อสเปคนี้นะครับถามว่าไหวไหมก็คือไหวนะครับ ไหวชิวเลย มันก็ไม่ชิวใหญ่หรอกมันก็เล่นได้อะเล่นดีอะถ้าไม่ stream ไม่เปิด Google ไม่อะไรเลยนะเล่นได้ แต่ถ้า stream อะมันก็มีตก map อะไรมั่งอันนี้มันก็มีนะไม่ stream ก็มี แต่ว่าแบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยตกแค่ map ไม่โหลด ผมจะไปไหนดีวะ คนเขาอยู่ไหนกันวะ สวัสดีครับพี่ชาว เฮ้ยสวัสดีครับพี่ ไปส่งหน่อยได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ไปส่งไหนครับ
พี่ไปไหนครับ
ผมก็จะไปฟาร์มครับ
พี่ฟาร์มไหนอะ
ผมฟาร์มรอบเมืองนะ แต่คันนี้ไม่ใช่รถผมนะผมบอกไปก่อนเลย
เออไม่เป็นไรครับ
ไปจ้าแล้ว
โรงพยาบาลก็ได้นะพี่ใกล้ๆหาคนเยอะๆเท่าไหนมันคนมันเยอะพี่รู้ไหม
เดี๋ยวผมไม่รู้อ่ะผมก็เพิ่งเข้ามาไม่รู้เหมือนกัน
แล้วรถโควต้าพี่หมดแล้วไง
ไม่หมดอ่ะ
นี่ครับ
แต่มันติดพาวไงตังค์ไม่มีไงตังค์มี 2,000นะเออตังค์มีพันเดียว
เห็นไหมมันก็ โอ้โห ยอดอะ ใช้พี่ส่งผมตรงนี้ก็ได้
ไปครับเจอกันครับพี่ชาย
โอเคพี่เจอกัน
เจอกันครับเนี่ย
โอ้โห เฟรมเมื่อกี้ frame rate ตกไปถึง30เลยนะครับ พอมาตรงคนเยอะๆแล้วการ์ดจอก็จะเห็นได้ว่าวิ่ง 100% นะครับ มันก็จะทำให้ภาพแหลก นี่นะครับอยู่ในเมืองก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับคุณหมอ
ครับว่าไงครับ
ไม่มีอะไรครับมาหาเพื่อนยืนเป็นเพื่อนเฉย
อุ้ย
ๆนี่นะครับ frame rate ก็ประมาณ60นะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็โอเคนะถ้าเราไม่นั่งเปิด FPS ดูอะ เราเล่นแบบเล่นให้สนุกอะไม่ต้องดูอะไรไม่ต้องสนใจอะ เอาง่ายมันร้อนก็ปล่อยมันร้อน CPU มันร้อยก็ปล่อยมันร้อยอย่าไปสนใจครับเล่นให้สนุกแค่นั้น แล้วคุณจะไม่เครียด ถ้าปกติผมเล่นนี่ผมปิดหมดเลยนะปิดทุกอย่างเลยอะ ปิดแบบพวกตัวเลขอะผมใจนี่อะไรก็อะไร ผมจะเปิดแค่ตอนอัดคลิปเพราะว่าผมจะสังเกตว่าการ์ดจอมันร้อยไหม ถ้าการ์ดจอมันร้อยผมต้องรีบหันหน้าขึ้นฟ้าเดี๋ยวภาพมันแหลก แต่ถ้าผมเล่นปกติผมจะปิดให้หมดเลยมันเกะกะ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็โอเคนะ ใครที่จะซื้อสเปคนี้ ราคาสเปคนี้มันก็ประมาณ 10,000 นะตอนนี้ ถ้าตอนการ์ดจอถูกมันจะไม่ถึงขนาดนี้หรอกครับ 8-9 พันได้มั้งซื้อมือสองหมดเลยนะ ของผมมันมือหนึ่งปนมือสองไง ใช่ ใครหาราคาดีๆได้ก็ลองไปซื้อดูครับ ก็คุณภาพก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอใจหรือไม่ก็เอาไปตัดสินกันเอาเองครับ หรือไม่ดูภาพ ภาพนี่ก็จะเป็น นี่ครับ แบบแค่ HD นะครับ อาจจะลื่นเพราะว่าแค่นี้ด้วย ถ้าเป็น 1920 คูณ 1080 นะครับ หรือว่าจอ Full HD อ่ะ มันก็จะแบบหน่วงนะ ถ้าใครจอ Full HD ก็ปรับสัก HD หรือว่า HD Plus ก็ได้ แล้วก็มาปิดเงาเอาอะหลอดนี่ผมไม่ได้เปิดนะ มันมีเม้นต์หนึ่งอ่ะบอกว่าทำไมไม่เปิดหลอดนี้มันช่วยตกแมปนะ แต่เขาเรียกว่าอะไร VRAM มันเต็มครับเห็นไหม ขนาดไม่เปิดกินไป 1.790 แล้วอ่ะ และอีกอย่างผมไม่ค่อยเห็นผลด้วย ไอ้ที่ อยากให้เห็นผลจริงๆเลยก็คือใช้ SSD ครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็อัพแรมเห็นผลแน่ อันนี้มันไม่ค่อยเห็นผลหรอกครับ ไอ Ethernet Texture Bucket อะไรนะ เนี่ยผมปรับหลอดแดงเลย ถามว่า VRAM ขึ้นไหม มันก็ไม่ขึ้นนะ ไม่รู้ว่ามันเฟกหรือเปล่านะ แต่สำหรับผมผมไม่เห็นผลต่าง ผมจะปิดไว้แล้วกัน กินแรม แล้วหลอด3หลอดผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแต่ผมปิดไว้ ส่วนตัวก็ยังไม่มีปัญหานะ ปิดไว้อยู่ VSync ผม on นะครับ เปิด on ไว้ ถ้าใครอยากได้ frame rate เยอะๆ แบบให้มันกินทรัพยากรเยอะๆ ก็ปรับ on ไว้ครับ แต่ว่าผมปรับ on ไว้ เพราะผมอัดคลิป นี่ก็เป็นnormal นะครับ MSAA ปิดนะครับ ไอ้ soft shadow ผมปรับเป็นอะไรเนี่ย soft test อะไรนะ Post FX ผมปรับเป็น normal นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อน มันปิดไม่ได้วะ ก็คือหันแล้วเบลอเนี่ย อันนี้ผมปรับเป็น 16 นะ เพราะว่าผมลง mod ถนนนะครับ ไม่งั้นถนนมันจะเหลือง ก็เลยปรับเป็น 16 อันนี้ก็เป็น normal normal DirectX ปรับเป็น 11 นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปรับเป็น 10 มันจะแบบดีฟ่าไหม แต่ตอนแรกผมปรับ 10 นะ แต่ผมไม่ค่อยเห็นผลไง ผมปรับเป็น 11 ดีกว่า นะครับ ตั้งค่าต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ ไว้แชทเปิดไหมอะ เปิดละ ก็ ลื่นไหมถามใจเธอดูนะครับ แล้วก็ความลื่นแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันเอาเองเอ้ย ลืมไม่ใช่เซิร์ฟ boxing ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกัน กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับ ถ้าผมสนใจเดี๋ยวผมทำนะครับ ไปละคนดู